สวัสดีค่ะ วันนี้เจนพามาทำหน้าเบคอนเห็ดอบเนยชีสนะคะ เป็นเครปพับค่ะ ก่อนอื่นเราก็มาหมุนแป้งกันเหมือนเดิมก่อนเนาะ ค่ะ แล้วก็ใช้ไม้หมุนนะคะ บางตรงกลางค่ะ ค่อยๆหมุนออกนะคะ ค่อยๆหมุนออกเรื่อยๆ แป้งจะได้เสมอกันนะคะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วทีนี้เรามารอแป้งให้แป้งเหลืองกรอบขึ้นมาหน่อยหนึ่งแล้วเราค่อยมาใส่เครื่องกันนะคะ ค่ะอันนี้แป้งก็เช็ดโต๊ะขึ้นมาเรียบร้อยแล้วก่อนที่เราจะใส่เบคอนเรามาใส่เรามาทาเนยแล้วก็ใส่เห็ดลงไปก่อนนะคะ อันนี้เห็ดนะคะ เอ่อเห็ดนี้ที่ร้านเจนก็จะทำเองนะคะ ร้านเจนอยู่ตรงซอยกานิฐานนท์ตรงเขตดุสิตนะคะ ตรงการเอ่อตรงข้ามการไฟฟ้านครหลวงค่ะ เจนขายอยู่ที่บ้านนะคะ ต้องเข้าในซอยกนิฐานนท์มาค่ะ ค่ะนี่ก็คือใส่เห็ดแล้วก็ทิ้งไว้สักแป๊บหนึ่งก่อนนะคะรอให้เห็ดเขาร้อนตัวแล้วทีนี้เราค่อยมาใส่เบคอนกันนะคะ ค่ะหลังจากเราใส่เห็ดแล้วแล้วลงไปแล้วสักพักหนึ่งสักพักหนึ่งเห็ดเราก็เริ่มร้อนแล้วทีนี้แป้งเราก็เริ่มเหลืองกรอบแล้วนะคะ สีแป้งจะสีน้ำตาลขึ้นมานะคะ แล้วเราค่อยมาใส่เบคอนนะคะ เบคอนที่ร้านก็จะทอดแบบแผ่นต่อแผ่นนะคะ ที่ร้านไม่ทอดแล้วก็เอาทิ้งไว้เนาะเพราะว่าเดี๋ยวจะทำให้ไม่กรอบค่ะ ที่ร้านทำแบบว่าทอดแบบลูกค้าสั่งเมื่อไหร่ถึงทอดเมื่อนั้นนะ ทอดแผ่นต่อแผ่นเนาะของที่ร้านจะสดใหม่ทุกครั้งนะคะ ค่ะนี่ใส่เบคอนลงไปแล้วนะคะ แล้วทีนี้เราก็จะมาตามด้วยชีสกันค่ะ ค่ะนี่ใส่ชีสลงไปนะคะ ค่ะนี่เราจะใช้วิธีการ burn ชีสนะคะ burn ชีสนี่คือถ้าหน้าเบคอนจะแนะนำว่าอย่าเออค่อยๆ burn นะคะ ไม่อย่างเบคอนเราจะไหม้นะคะ เนี่ยค่ะ ค่อยๆ burn เนาะค่อยๆ burn พอชีสตัวชีสละลายตัวสักนิดนึงอะค่ะ ค่ะแค่นี้ก็เสร็จแล้วเนาะแค่นี้ก็ burn เสร็จแล้วเนาะ burn แค่แป๊บเดียวเองจริงๆนะคะให้ชีสละลายตัวแค่นั้นพอค่ะหลังจากนั้นเราก็จะมาปรุงด้วยพริกไทยนะคะ ค่ะ ลูกค้าราดมาสามซอสนะคะก็คือพริกมะเขือเทศมายองเนสนะคะ นี่ค่ะของแป้งก็คือกรอบเรียบร้อยแล้วนะคะ ดูสีแป้งของเจนเป็นสีน้ำตาลเลยนะคะ